บทที่ 59 พระปฐมเจดีย์ ท่านโพเชครับ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางอีกไหมครับ ผมถาม มีแน่นอน การเดินทางรอนแรมของนักบวชชุดเหลือง พร้อมผู้ติดตามที่เป็นระดับเจ้าเมืองอย่างนี้ ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน โดยเฉพาะกรณีที่พระพุทธเจ้ากับพญาอโศกได้เดินทางไปทำสัญลักษณ์ เพื่อพุทธศาสนาจะได้ไปลงหลักปักฐานในดินแดนชาติพันธุ์แถบไทยลื้อ ไทยใหญ่ ล้านนา และล้านช้างในอนาคต ทุกที่ที่พระพุทธเจ้าได้ไปฝังพระเกศาธาตุลงในแผ่นดินนั้นๆ ภายหลังก็กลายเป็นตำแหน่งที่ตั้งของวัดที่บรรจุพระสารีริกธาตุทั้งหมด การเดินทางในช่วงครึ่งแรกนี้ พระยาอโศกได้สร้างเสาหินไปกว่า100แห่ง และเกือบทั้งหมดเป็นดินแดนอันไกลโพ้น โดยเริ่มต้นจากอาณาจักรปัญจนครที่บอกเธอไปแล้ว ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เชียงคำเหนือ เชียงคำใต้ เชียงม่วน เชียงราย เชียงแสน อาณาจักรล้านช้าง ไปจนถึง 12 ปันนา และวกไปทางตะวันตก หรือทางตอนเหนือของประเทศพม่าในปัจจุบันทั้งหมด มันทะเล เนปิดอร์ โมนยวา มะทิลา ตองกะละ พุกาม ตองยี วกกลับมาที่ เชียงตุง เชียงรุ้ง เวียงแหง แม่ฮ่องสอน เชียงดาว เชียงใหม่ ซึ่งเวลานั้นเชียงใหม่ยังไม่ได้เป็นเมือง ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กำแพงแสน จนมาพักครึ่งทางใหญ่ที่เมืองโกสินารายณ์ ซึ่งเป็นเมืองของพระยาอโศกเอง อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดกาญจนบุรี กับนครปฐมในปัจจุบัน ท่านโพเชอธิบาย โอ้โห พระพุทธเจ้าเดินทางทรหดมากเลยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงกองคาราวานของอชิตดาบสด้วย แต่เอ๊ะ เมืองโกสินารายณ์นี่คือเมืองกุสินาราที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ แล้วทำไมมันอยู่แค่จังหวัดนครปฐมนี่เองล่ะครับ ผมแสดงความเห็นพร้อมกับตั้งคำถาม ก็ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่า เรื่องราวประวัติทั้งหมดของพุทธศาสนานั้นล้วนเกิดขึ้นในประเทศของเธอและประเทศใกล้เคียงนี้ทั้งสิ้น ท่านโพเชตอบ ว้าว ผมขอรับรู้เรื่องราวตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนี้ก่อนได้ไหมครับ แล้วตัวอชิตะได้ร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นไหมครับ ผมถาม เธอไม่ได้อยู่ด้วย เพราะตอนนั้นเธอได้เลือกไปประจำการอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งในแถบล้านนา ใกล้เมืองหริภุญชัย เมืองนั้นปัจจุบันจะรู้จักกันในชื่อว่า เวียงท่าการ แต่ในสมัยนั้นมีชื่อว่า เมืองเชียงคา หรือเมืองเซี่ยว ตั้งอยู่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ แต่หลังจากที่เธอรู้ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแล้ว เธอก็รีบเดินทางมายังเมืองโกสินารายณ์ทันที แต่เธอมาถึงในช่วงของการแบ่งพระธาตุของพระพุทธเจ้าให้กับแคว้นต่างๆพอดี เธอจึงมีส่วนในการก่อสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก ร่วมกับพราหมณ์คนหนึ่ง เขาตอบ เจดีย์องค์แรกหรือครับ อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม เป็นเจดีย์องค์แรกที่บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นทางการ จึงถือเอาช่วงเวลานั้นเป็นการเริ่มต้นพุทธศักราชที่หนึ่งไปในตัว เจดีย์นั้นก็คือพระประถมเจดีย์เขาตอบ จริงหรือครับ นี่คือที่มาของพระประถมเจดีย์หรือครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างไร ท่านสามารถเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ ในช่วงสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าได้ตั้งใจจะไปละสังขารที่เมืองโกสินารายณ์เนื่องจากเป็นเมืองของพญาอโศก ซึ่งเคยเป็นเหมือนสหายธรรมเก่าที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเดินทางไปวางรากฐานศาสนาของพระพุทธเจ้า ในดินแดนต่างๆ ทั่วทั้งภูมิภาคมาแล้วกว่า 20 ปี และพระองค์ก็รู้ล่วงหน้าด้วยว่า จะเกิดปัญหาการครอบครองพระธาตุ หากพระองค์ไปปรินิพพานที่เมืองอื่น พระยาอโศกอาจจะได้รับส่วนแบ่งพระธาตุเพียงน้อยนิด หรืออาจจะไม่ได้เลย เพราะเมืองของพระยาอโศกในเวลานั้น เป็นเพียงเมืองเล็กๆที่อยู่ชายแดน พระองค์ต้องการให้พระยาอโศกเป็นผู้ครอบครองพระธาตุทั้งหมด เพื่อจะได้นำไปบรรจุไว้ตามจุดต่างๆ ที่พระองค์เคยอธิษฐานร่วมกัน ซึ่งเวลานั้นพระพุทธเจ้าได้ส่งสาวกไปประจำการ และเผยแผ่แนวทางของพุทธศาสนาตามจุดต่างๆ ที่เคยทำไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ในบ่ายวันหนึ่งกลางเดือนพฤษภาคม ก่อนพุทธศักราชประมาณ1 ปี หลังจากที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ผู้ติดตามกว่า 20 คน โดยมีพระอานนท์ที่เป็นเหมือนพระเลขาส่วนตัว ได้เดินทางมาจากเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าเมืองปาวา ตำแหน่งปัจจุบันของเมืองนี้คือ เมืองกำแพงแสน พระองค์เดินทางมาถึงป่ารัง ก่อนจะเข้าเขตเมืองโกสินารายเพียง 11 กิโลเมตร ด้วยความอ่อนเพลีย ทั้งจากการเดินทาง และจากอาการป่วย เนื่องจากชั้นอาหารที่เป็นพิษ ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองปาวา จัดถวายที่บ้านตนเองในตอนเช้า พระองค์จึงสั่งให้หยุดพัก เนื่องจากอาการกำเริบหนัก ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ สถานที่แห่งนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ มีลักษณะราบและลาดเอียงเล็กน้อย เหมาะสำหรับใช้เป็นที่นอนพัก พระพุทธเจ้าจึงบอกให้ผู้ติดตาม ปูผ้าบนหินก้อนนั้น แล้วล้มตัวลงนอน และในคืนวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ ในเวลาราวเที่ยงคืนเศษ ปัจจุบันเราจะรู้จักสถานที่แห่งนั้นในชื่อว่า พระแท่นดงรัง พระแท่นดงรัง ผมอุทานด้วยความแปลกใจ เพราะเคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีความสำคัญอย่างไร ท่านครับ นี่คือหนึ่งในสังเวชนียสถานที่สำคัญของชาวพุทธเลยนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องราวที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่โตแน่นอน หากถูกเผยแพร่ เพราะมันต่างจากความรู้และความเชื่อของชาวพุทธทั่วไป ผมแสดงความเห็น ฉันไม่สนใจหรอกว่า ใครจะพูด จะว่าอะไร หรือจะมีปฏิกิริยาต่อเรื่องราวนี้อย่างไร เพราะมันไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันแค่ทำหน้าที่บอกเล่าความจริง ตามที่เธอต้องรู้เท่านั้น ท่านโพเชพูด ท่านคงไม่บังคับให้ผมนำเรื่องพวกนี้ไปเปิดเผยใช่ไหมครับ ผมพูด มันเป็นสิทธิ์ของเธอ เธอจะพูดหรือไม่ มันก็เป็นเรื่องของเธอ แต่ที่แน่ๆ ฉันรู้ว่านี่คือภารกิจของเธอ เขาพูดแบบมีความหมายแอบแฝง